คลิปนี้นะผมก็จะมาบอกเทคนิคในการปั๊มพิษเมกาลาเนียนะ ไปตีบอสลิงแบบง่ายๆนะเพื่อน ก็ฝากรับชมและติดตามกันด้วยเด้อ ยินดีต้อนรับเพื่อนรักชอบเล่นเกมนะจ๊ะ วันนี้นะผมจะพาไปลงถ้ำหาเมกาลาเนียนะ คือผมจะเอาพิษมันไง พิษมันจำเป็นต่อการตีบอสลิงนะ คือบอสตัวสุดท้ายที่ผมจะต้องตีนะ คือผมต้องปั๊มพิษ ผมจะมาบอกวิธีการปั๊มว่ามันปั๊มยังไงนะ มีไหมแถวนี้ ไม่มี ไม่มีแล้วก็ไป มีไหม บริเวณนี้ เอ้ย ระวังเด้อเพื่อน อย่าเผลอไปกัดน้องนะ น้องสะท้อน damage ค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องนะ ใช้เป็นปืนคิวน้องทิ้งซะ แค่นี้ก็จบ มีปะ น้องจะอยู่แถวแถวผนัง ด้านบน ด้านข้างก็มีนะ แต่ส่วนมากมันจะอยู่ด้านบน เหมือนจะไม่มีนะตรงนี้ ไม่มีเราก็ไปต่อ ไป มันต้องเกิดนะ เพราะว่าคลิปก่อนน่ะ ผมมาเจอน้องก็ทำนี้แหละ นี่ไงเหมือนจะเจอละ เดี๋ยวลองส่องดูก่อนว่าใช่ไหม ผมว่าใช่นะ นั่นไง ใช่วะ โอเค เริ่มปฏิบัติการ คือสูตรเราก็คือการทำให้น้องสลบนะ แล้วก็มาเอาพิษในตัวน้อง เราห้ามคิวน้องทิ้งนะ เรายิงให้น้องสลบแล้วเราก็ปล้นพิษมา แล้วพอน้องฟื้นเราก็ไปยิงให้น้องสลบอีกนะ และพิษก็จะกลับมาอยู่ในตัวน้องเหมือนเดิมนะเพื่อน ก็ต้องการเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ เนี่ยผมก็รอน้องฟื้นนะ ฟื้นอีกผมก็จะไปยิงให้น้องสลบอีก พิษก็จะได้อีก ทีละสอง ทีละสองนะเพื่อน อันนี้ก็วิธีการกำจัดปิงนะเพื่อน เนี่ยสมมุติว่าปิงดูดนะ เราก็เอาสัตว์เราแช่กองไฟไว้ ถ้าดูดตัวเราก็เหมือนกัน เราก็กระโดดไปแช่กองไฟ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนน้องตื่นป่ะ มา น่าจะใกล้ตื่นแล้วล่ะ ดูทรงนะ โอเค ตื่นแล้ว แล้วผมก็จะยิงน้องให้สลบอีก แล้วไปดูกันว่าจะมีพิษไหมในตัวน้องนะ คือครั้งแรกอ่ะผมเอาพิษมาแล้วนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีพิษอีกไหม ป่ะ มีไหมโอเคมีนะเห็นปะนี่เป็นสี่อันละ เดี๋ยวผม ลองทำให้ดู สักสิบอ่ะ มา อันนี้คือ พิษอันที่หกนะ คือจะได้ทีละสองไงอันนี้คือหกแล้วเป็นไงผมมีหกไป ดู มาอันนี้คือ อันที่แปดนะ มาดูกันว่าจะมีไหม น้องตื่นแล้วเดี๋ยวรอเลือดแป๊บเลือดน้องค่อนข้างที่จะ น้อยนะยิงไปเดี๋ยวตุย มา ใช้เป็นปืนยาสลบนะเพื่อน ถ้าหน้าไม้มันจะแรงเกิน มามีอันที่แปดมาแล้วต่อไปก็อันสุดท้ายนะเพื่อน ผมจะเอาสักสิบไงตีบอสลิง ขั้นที่สามมันต้องใช้สิบ ไป มาอันสุดท้ายนะมาดูกันว่ามีไหม ตอนนี้โอเคน้องตื่นแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะน้องค่อนข้างที่จะตื่นไวนะเพื่อนรอได้รอนะอย่าไปคิวน้องแล้วกัน แต่ทีสุดท้ายนะผมไม่ต้องการแล้วคือคิวน้องทิ้งไปเลย <laughs> นี่เรียบร้อย คือไม่ต้องคิวน้องก็ได้นะ ได้แล้วเราก็กลับแต่ผม อยากคิวไงเวลน้องมันน้อยเกิน ไม่ชอบ นี่ปิง โอ้ยปิงดูดว่ะ แต่ผมจะใช้คบเพลิงนะกำจัดปิง นี่ เราก็ถือคบเพลิงไว้ แล้วก็ตีไปที่หมาเรา ปื๊บ เห็นปะปิงหายไปแล้ว เออไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมขอเอา artifact เลยนะ แมงมุมแมงมุม เดี๋ยวผมเอา artifact ไปเลย อยู่ข้างหน้านี่เอง ผมลงจนเสียนแล้วมันอยู่ใกล้บ้านผมไงทำนี้ เออ ถึงตรงนี้ก็ต้องเดินไปหน่อยนะ เตรียมอาวุธก่อนเพื่อมีศัตรู ป่ะ อยู่ข้างหน้านี่แหละ นี่ไง ไปเรา กลับกลับ นี่ผมก็ได้มาแล้ว สิบ ปิดสิบชิ้นนะต้องเรียกเป็นอะไรอะสิบหยด สิบอัน โอ้ปล่อยมันเถอะ โอเคเราก็กลับได้ ก็ชิดขวานะถ้ำนี้กลับอะ ชิดขวาอย่างเดียวเลย มาหาได้นะเพื่อนถ้ำนี้ก็มีเมกาลาเนียอยู่นะ คนที่หาไม่เจอ ส่วนมากมันเนียนนะมันเนียนอยู่กับกำแพงนะเพื่อนต้อง มองดีๆนะ เอาสูตรผมไปใช้ได้นะเพื่อน คือไม่ต้องไปคิวน้องหรอก ถ้าคิวน้องก็ได้แค่ครั้งเดียวสองตัวก็สี่อันใช่ไหม แล้วกว่าน้องจะเกิดอ่ะก็นานใช่ปะล่ะ ทำแบบผมดีกว่า ยิงให้น้องสลบ แล้วเราก็เอาพิษมาใช่ไหมแล้วก็รอให้น้องฟื้น แล้วเราก็ยิงให้สลบ พิษมันก็จะเกิดตลอดตลอดตลอดไง ถ้าน้องไม่ตุยนะ ถ้าตุยก็ได้ครั้งเดียว ถ้าน้องสลบแล้วก็ฟื้นก็คือจะได้ทุกครั้ง จะปั๊มเป็นร้อยเลยก็ได้เพื่อน ผมเห็นตะขาบนะเดี๋ยวผมต้องสอยตะขาบทิ้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันทำชุดผมแตก สอยได้สอยนะตะขาบอันตรายเด้อ โอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา หาวัตถุดิบต่อนะในการตีบอสลิง โอเคก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่เพื่อนรักจุ๊บๆ